โอ้ยน้ำฟง
ขึ้นมาสิเทน้ำออก
อ้อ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  ให้มิ่งจอมซอยวะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ ทำไมจะดึงช่วยพ่อเปาเหรอมิ่ง
เปลี่ยนน้ำก่อน น้ำตั้งแต่เมื่อวานเลยนี่ ยังไม่เทออกเลย เอาไปยังไงเนี่ย เอาไปเหยียบ น้ำแต่เมื่อวานเลย ดำขี้หมีได้ปะ เล่นเมื่อวานนี่ดำขี้หมีเลย ฮะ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 ไปไหน โอ้โหหนัก
แต่ว่ามันเบาๆสิ
เอาคู่แล้วมาตัก
ผมเล่นล้อยางก็ได้พ่อเปา ล้อยางผมเล่นสนุกมากเลยตอนเนี้ย โอ้ย ผมเล่นยางรถก็ได้ ผมไม่เล่นน้ำก็ได้ ผมเล่นยางรถก็ได้ โหเล่นยางรถสนุกมากเลย ผมเล่นยางรถสนุกกว่าเล่นน้ำอยู่นะ
น้ำดำเปลี่ยนน้ำก่อน พี่ มาเล่นพี่มาเล่นพี่ เล่นพี่ไหม
มาเล่นตรงนี้แล้ววิ่งแล้วนี่นี่
มาเล่นนะพี่
ยางรถอยู่นี่แล้วมาเล่นอยู่นี่แล้ว
เปลี่ยนน้ำก่อน
โอ้ โอ้ผมสิลง
โอ้สิลงหลัง เปลี่ยนน้ำก่อน
ให้พ่อเปาเปลี่ยนน้ำก่อน เอา
เอาเลย เอา เปลี่ยนน้ำไหมนะ เปลี่ยนน้ำใหม่ก่อน น้ำดำที่ไหน เออออกเองได้แล้ว เองแล้ว
โอ
เออ้
ย
ดี ดีหน่อย เออเหยียบขาคุณไปเลย
เสียงอะไรปุ๊ดแบบนึง
ดูครับอยากเล่นมาก
เหมือนแม่เจี๊ยบจะได้ยินเสียงมิ่งตดนะเมื่อกี้ ปอเปลี่ยนน้ำก่อนค่อยลงไปเล่นไหม
หมาก็เลยยกว่าขึ้น ขึ้นมาก่อน มา
<laughs> โอ้ยน้ำฟง
ขึ้นมาสิที่น้ำออก
อ๋อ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  อ๋อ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 โอ้ยขึ้นได้บ่โอ้ย จักเอียง จักเช็ดยัง
มา บ่ยังไงแล้วลุงตุ้ง เป็นไงบ้างเนาะนักดากคน เอ้า นักดาก นักดาก
เออเอา เอ้ ผมเก่งแล้วครับผมเก่งแล้ว
เอา มาพี่ เดี๋ยว วัวกูจะเลี้ยวเป็นยังไงแล้ว
เอาเอาเอาต้นไม้ต้นนี้สิใหญ่บ่นี่ โอ้ย
นี่มันตัวไฟ
ให้มิ่งจอมซอยวะ
เอาไกลไปแล้ว ปลาไปเลย หมดเนี่ย เอา
อ๋อมาหาแม่เจี๊ยบทำไม
โอ้ น้ำก็ได้
ล่างหมองขอบอันนี้ออกน้ำแน่นั่น ขอบอ่างอ่ะ
ถอยก่อนมิ่ง มิ่ง โอ้ย
เอาเอา เอาเอาไปช่วยป้าเปา
เออ ไปที่เหรอ
นี่คือสิมักคักเนาะ มิ่งเล่นตมชอบมากเลย ท่านใดพ่อเปาสิให้ลงอ่างนี่พ่อเปา
ร้านน้ำหายไปนะ
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดรูปกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ